สวัสดีครับ สวัสดีวันที่1 กันยายน 63 นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดต ทุเรียน ที่ผมเสียบข้างเอาไว้นะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ หลายวันแล้วครับผมไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนี่ครับผมเพาะเมล็ดเอาไว้100 กว่าต้นนะครับ เป็น หน้าของเมล็ดทุเรียนบ้านนะครับหน้านี้ เพาะเอาไว้ นะครับ ทุเรียนต้นใหญ่ที่ผม เสียบทางทำคลิปไว้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนแต่ผมว่าประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะครับ ครับ พอมันไปแล้วมันก็จะพุ่งเลยนะครับทุเรียนต้นใหญ่ ครับที่ผมเสียบข้างทำคลิปไว้นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนเพื่อนดู ครับ ตาที่ผมเว้นไว้ ได้ทำเป็นกิ่งเสริมให้กับตาที่เราเสียบนะครับ ครับ ก็จะ ไป เร็วว่างนะครับ หลังจากตัดต้นแล้ว ทุเรียนต้นใหญ่ที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ แล้วก็ไปอัปเดตทุเรียน ต้นเล็ก ที่ผมเสียบข้างเคยทำคลิปไว้หลายๆคลิปนะครับ หลายเดือนแล้วผมไม่ได้อัปเดต ให้เพื่อนๆดู นะครับ ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนนะครับหลังจาก ตัดต้น ถึงวันนี้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ ครับผมมาอัปเดตให้ เพื่อนๆดูทุเรียนที่ผม อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมเสียบข้างแปลงนี้ไว้เมื่อเดือนมกราคมนะครับ เดือนมกราคม แล้วก็ ตัดต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ และนี่ก็กันยายน 6-7 เดือนแล้วครับ หลังจากตัดต้น 6-7 เดือนแล้ว ทุเรียนที่ผม เสียบข้างทำคลิปไว้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปของผมคง จำได้ ผมทำคลิป อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ บางต้นก็จะไปเร็วมากครับ เพราะ เป็นต้น ใหญ่ที่เราเสียบข้างมันก็จะเดินเร็วนะครับ เสียบพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กๆก็จะเดินช้าสักหน่อยนะครับ ครับ ต้นเล็กๆนะครับ ไก่ครับ ไก่ก็จะเป็นศัตรูร้ายของทุเรียนนะครับ ต้นนี้ผม ขุดมาซ่อมนะครับก็เสริมรากไว้ ขุดมาซ่อม ต้นเดิมของมัน ผมก็เสียบค้างไว้นะครับ แต่มันเป็นเชื้อราตายครับ ผมก็เลย ถอนทิ้ง ก็ไปขุดจาก หลุมอื่นมาซ่อมเอาไว้ ต้นนี้ต้นมูซานคิงที่ผมเสียบค้างไว้นะครับ ผมเคยลงไว้คลิป ช่วงมันเล็กๆตอนนี้ โตได้แบบนี้แล้วครับ มูซานคิงนะครับ นะครับทุเรียนปลูกแบบเพาะเมล็ดและเสียบข้าง ไม่ช้าใช่ไหมครับ ต้นนี้ นกมันเกาะ ยอดหักนะครับ ยอดมันหัก แตกขึ้นมาแล้ว เป็นทุเรียน ที่ผมซ่อมไว้นะครับ <coughs> ต้นนี้เป็น ทุเรียนเสียบยอดนะครับ ทุเรียนเสียบยอดผมซื้อมาซ่อม แล้วก็เสริมราก เป็นทุเรียนเสียบยอดนะครับ 6-7 เดือนแล้วครับหลังจากผมเสียบข้าง ผมก็ อัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ แต่หลายวันแล้ว ที่ผมไม่ได้มาอัปเดต เพราะผม ทำคลิป ทุเรียนที่ผมไปเสียบข้าง ของเขาไว้หลายคลิป ผมเลยไม่ได้อัปเดต ทุเรียน เพลงนี้นะครับ นี้ ว่างๆมีอะไรก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะครับ ว่าจะ โตได้ขนาดไหนแล้ว ต้นนี้ นกก็เกาะ ยอดมันหักเช่นกันนะครับ นกศัตรูร้ายของทุเรียนเลยนะครับ นะครับ ทุเรียนต้นเล็ก ที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ ผมเสียบไว้ต้นเล็กกว่านี้ก็อีกนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ หลักฐาน แต่พอมัน แตกแล้วมันก็จะ โตสวยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราเสียบต้นเล็ก เห็นไหมครับ มันจะเสียบยากสักหน่อย แต่เมื่อ เสียบได้แล้วมันก็จะเป็นลำต้นเดียวกันเร็วนะครับ แล้วก็จะ โต สมบูรณ์แบบนะครับ โดยไม่ต้อง ปักไม้ทาบเห็นไหมครับ นะครับ ต้นเล็กนะครับผมเสียบต้นเล็กนี่ครับ นี่ครับ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ ครับ ทุเรียนเสริมราก พอมันเป็นลำต้นเดียวกันแล้ว มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นลำต้นเดียวกันแล้ว ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยลงไปนะครับมันเลยแตกยอด ก็เลยแตกยอด นะครับ เสริมรากพอเป็นลำต้นเดียวกันแล้ว ครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ทุเรียน ที่ผมเคยทำคลิปไว้หลายๆคลิปนะครับ ผมก็ไม่ได้อัปเดต นานแล้วนี้ว่างๆเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เดินเร็วมากนะครับ สูงท่วมหัวผมแล้ว นะครับ กำลังแตกยอด ครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณนะครับ ที่คอยติดตามรับชม คลิปของผมที่ผม ทำหลายๆคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์กันมาถามกันมา ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบหมดนะครับแต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะ ไม่กล้าตอบนะครับ เพราะเพื่อนบางคนอาจจะรู้ดีกว่าผมอีก ผมเลยไม่กล้าตอบครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ